ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ruay Mai Yak ช่องที่พูดเรื่องเศรษฐกิจ เงิน การเงิน นโยบาย และความเข้าใจด้านระบบเศรษฐกิจในมุมที่เข้าใจง่าย แต่ใช้เหตุผลและหลักคิดทางเศรษฐศาสตร์เป็นฐาน ในวิดีโอนี้เราจะพาไปวิเคราะห์ว่าระหว่างพรรคเศรษฐกิจและพรรคประชาชน หากเข้ามาบริหารประเทศพรรคไหนน่าจะทำให้เศรษฐกิจโดยรวมเดินหน้าได้ดีกว่า และเพราะอะไร เศรษฐกิจของประเทศไม่ได้ดีขึ้นจากคำสัญญาหรือสโลแกนทางการเมือง แต่ดีขึ้นจากแนวนโยบาย โครงสร้างทางเศรษฐกิจ มาตรการสนับสนุนภาคธุรกิจ การลงทุน โครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและประชาชน ดังนั้นการเปรียบเทียบพรรคการเมืองจึงต้องมองเชิงระบบ ไม่ใช่มองเพียงความรู้สึก อีกประเด็นสำคัญคือ นโยบายเศรษฐกิจไม่เพียงแต่ส่งผลต่อ GDP หรือการเติบโตเท่านั้น แต่ส่งผลต่อชีวิตจริงของประชาชน เช่น งาน รายได้ ค่าครองชีพ โอกาสในการเริ่มธุรกิจ และความมั่นคงในอนาคต ดังนั้นการประเมินว่าใครจะทำเศรษฐกิจได้ดีกว่า จึงเป็นคำถามเชิงคุณภาพ ไม่ใช่แค่ตัวเลขสั้นๆ เมื่อเราเข้าใจบริบทแล้ว เราจะเริ่มเข้าสู่การวิเคราะห์ทีละมิติ เพื่อดูว่าพรรคเศรษฐกิจกับพรรคประชาชน มีแนวโน้มส่งผลต่อเศรษฐกิจในภาพรวมแตกต่างกันอย่างไร และแนวคิดใดเหมาะกับระยะสั้นและระยะยาวของประเทศมากกว่า ดังนั้นเรามาเริ่มจากการทำความเข้าใจแนวคิดหลักของทั้งสองพรรคก่อน แนวคิดหลักทางเศรษฐกิจของพรรคเศรษฐกิจ พรรคเศรษฐกิจมักถูกมองว่าเป็นพรรคที่เน้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านภาคธุรกิจ การลงทุนและตลาด โดยให้ความสำคัญกับกลไกเศรษฐกิจ ระบบตลาดเสรี การลดข้อจำกัด และการสร้างบรรยากาศทางธุรกิจที่เอื้อต่อผู้ประกอบการ แนวคิดเช่นนี้มักตั้งอยู่บนหลักว่า หากธุรกิจแข็งแรง ระบบเศรษฐกิจโดยรวมก็จะแข็งแรง ซึ่งนำไปสู่การจ้างงาน รายได้ และการเติบโต นอกจากนี้พรรคเศรษฐกิจยังมักให้ความสำคัญกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เทคโนโลยี และการดึงดูดเงินลงทุนทั้งในและต่างประเทศ มองว่าการสร้างศักยภาพการแข่งขันเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจยุคใหม่ เมื่อประเทศมีความสามารถแข่งขันสูง ก็จะมีรายได้จากการค้า การท่องเที่ยว การลงทุน และภาคอุตสาหกรรมที่เติบโตขึ้น ในเชิงภาพรวม พรรคเศรษฐกิจจึงเน้นการสร้างความแข็งแรงของเครื่องยนต์เศรษฐกิจเป็นหลัก โดยเชื่อว่าเมื่อภาคธุรกิจเดิน ระบบการจ้างงาน รายได้ และเศรษฐกิจครัวเรือนก็จะดีขึ้นตามกลไก ดังนั้นจุดเด่นของพรรคนี้อยู่ที่การมองเศรษฐกิจแบบโครงสร้าง ระบบ และความสามารถแข่งขันของประเทศ เพื่อให้เห็นความชัดเจนมากขึ้น เรามาดูอีกด้านหนึ่งคือแนวทางของพรรคประชาชนว่าเน้นมิติใดด้าง แนวคิดหลักทางเศรษฐกิจของพรรคประชาชน พรรคประชาชนมักเน้นนโยบายที่มุ่งตรงไปที่ประชาชนส่วนใหญ่ โดยให้ความสำคัญกับรายได้ ค่าครองชีพ และคุณภาพชีวิตของคนตัวเล็ก คนทำงาน และครัวเรือนเป็นหลัก แนวคิดสำคัญคือ เศรษฐกิจต้องตอบโจทย์ประชาชนก่อน ซึ่งหมายถึงนโยบายช่วยลดความเหลื่อมล้ำ และช่วยให้ประชาชนมีโอกาสทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้น พรรคประชาชนมักใช้เครื่องมือเช่น สวัสดิการสังคม การช่วยเหลือรายได้ การกระตุ้นกำลังซื้อ และการสนับสนุนผู้มีรายได้น้อย รวมถึงผู้ประกอบการรายย่อย แนวคิดตั้งอยู่บนหลักว่า หากประชาชนมีกำลังซื้อ เศรษฐกิจฐานล่างแข็งแรง ระบบเศรษฐกิจโดยรวมก็จะหมุน และทำให้ธุรกิจและระบบเศรษฐกิจทั้งระบบเติบโตได้ ในภาพรวม พรรคประชาชนจึงเน้นเศรษฐกิจเพื่อคนส่วนใหญ่ โดยให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ในชีวิตจริงของประชาชน มากกว่าตัวเลขเศรษฐกิจมหภาคเพียงอย่างเดียว และมองว่าการยกระดับชีวิตคนส่วนใหญ่คือแก่นของเศรษฐกิจที่ยั่งยืน
เมื่อเราเห็นแนวคิดหลักของทั้งสองพรรคแล้ว ขั้นต่อไปคือ การวิเคราะห์ด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจเชิงตัวเลข และประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจ หากมองในมิติการเติบโตของ GDP และการเพิ่มศักยภาพการแข่งขัน พรรคเศรษฐกิจมักถูกมองว่ามีความได้เปรียบ เนื่องจากเน้นการลงทุน การค้า และภาคธุรกิจ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์หลักของเศรษฐกิจ ตัวเลขเกือบทุกประเทศบ่งชี้ว่า การลงทุนและธุรกิจคือปัจจัยสำคัญต่อการเติบโตระยะยาว ในขณะที่พรรคประชาชนมักทำได้ดีในมิติการกระจายรายได้ เพิ่มกำลังซื้อ และลดช่องว่างของประชาชน ซึ่งอาจทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนได้ดีในระยะสั้นถึงกลาง แต่มักถูกตั้งคำถามว่า นโยบายลักษณะนี้จะสร้างศักยภาพระยะยาวได้มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะด้านความสามารถแข่งขันในเวทีโลก ดังนั้น หากพิจารณาเฉพาะการเติบโตเชิงระบบ พรรคเศรษฐกิจอาจดูโดดเด่นกว่า แต่เศรษฐกิจไม่ได้มีแค่ตัวเลขเติบโต ยังมีเรื่องคุณภาพเศรษฐกิจและผลกระทบต่อประชาชน ซึ่งเราจะไปดูในบทถัดไป เพื่อไม่ให้การประเมินหยุดอยู่ที่ตัวเลข เราจำเป็นต้องขยายประเด็นไปยังผลกระทบเชิงสังคมและชีวิตประชาชน ผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและประชาชน พรรคประชาชนมักได้รับคะแนนในด้านผลกระทบต่อชีวิตประชาชนโดยตรง เพราะนโยบายจำนวนมากออกแบบมาเพื่อลดภาระ ลดรายจ่าย และสร้างโอกาสให้คนตัวเล็กเข้าถึงทรัพยากรทางเศรษฐกิจได้มากขึ้น จึงทำให้ชีวิตประจำวันดีขึ้นอย่างชัดเจนและจับต้องได้ ในทางตรงกันข้าม พรรคเศรษฐกิจอาจทำให้เศรษฐกิจโดยรวมเติบโตดี แต่ผลลัพธ์อาจไม่ได้ลงไปถึงประชาชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม หากไม่มีระบบการกระจายที่ดี อาจเกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำ และทำให้ประชาชนบางกลุ่มไม่ได้รับประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจเท่าที่ควร อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าพรรคประชาชนจะได้เปรียบในทุกกรณี เพราะหากใช้นโยบายช่วยเหลือมากเกินไป โดยไม่สร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจ อาจทำให้ประเทศมีภาระการคลังสูง และส่งผลต่อเสถียรภาพในระยะยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องประเมินอย่างสมดุล ดังนั้น ในมิตินี้พรรคประชาชนมักโดดเด่นกว่าในเรื่องการช่วยให้ประชาชนรู้สึกดีขึ้นในชีวิตประจำวัน ส่วนพรรคเศรษฐกิจโดดเด่นกว่าในเรื่องศักยภาพภาพรวม แต่ต้องออกแบบนโยบายให้ประโยชน์ลงถึงฐานรากมากขึ้นจึงจะสมบูรณ์ เมื่อเข้าใจผลต่อประชาชนแล้ว เราจะก้าวสู่มิติที่สำคัญมากอีกอย่างคือ ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ ความยั่งยืนด้านเศรษฐกิจและการคลัง พรรคเศรษฐกิจมักถูกมองว่ามีโครงสร้างนโยบายที่เหมาะกับความยั่งยืนระยะยาว เนื่องจากเน้นการสร้างรายได้ของประเทศ การเพิ่มประสิทธิภาพ การลงทุน และโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อศักยภาพการเติบโตที่มั่นคง พรรคประชาชนแม้จะช่วยประชาชนได้ดีในระยะสั้นถึงกลาง แต่มักเผชิญคำถามเรื่องภาระงบประมาณ โดยเฉพาะหากสวัสดิการมีจำนวนมากและต่อเนื่อง โดยที่รายได้ประเทศไม่ได้เพิ่มตาม อาจทำให้ระบบการคลังตึงตัว
แต่ก็ต้องยอมรับว่าสวัสดิการและการช่วยเหลือประชาชน ก็เป็นการลงทุนทางมนุษย์เช่นกัน หากออกแบบอย่างชาญฉลาด สามารถช่วยสร้างศักยภาพแรงงานในอนาคตได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ การศึกษา หรือคุณภาพชีวิต ดังนั้น ความยั่งยืนไม่ได้ขึ้นอยู่กับแนวทางว่าต้องแบบธุรกิจ หรือแบบประชาชนเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับการออกแบบสมดุล ระหว่างการสร้างรายได้ประเทศ และการดูแลประชาชนไม่ให้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ในภาพรวมพรรคเศรษฐกิจอาจได้เปรียบด้านเสถียรภาพการคลังระยะยาว ขณะที่พรรคประชาชนได้เปรียบด้านเสถียรภาพชีวิตประชาชนในระยะใกล้ ซึ่งทำให้การตัดสินต้องพิจารณาตามสถานการณ์ประเทศ เมื่อพูดถึงความยั่งยืนแล้ว เรื่องต่อไปที่ขาดไม่ได้ คือความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ทางเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนและตลาด พรรคเศรษฐกิจมักได้รับความเชื่อมั่นจากภาคธุรกิจ นักลงทุนและตลาดมากกว่า เนื่องจากนโยบายชัดเจนเรื่องกลไกเศรษฐกิจ การลงทุน และโครงสร้างธุรกิจ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนใช้ในการตัดสินใจ ความเชื่อมั่นนี้มีผลต่อเศรษฐกิจจริง เพราะมีผลต่อการตัดสินใจลงทุน การสร้างงาน การเคลื่อนย้ายเงินทุน และการตัดสินใจทางธุรกิจในภาพรวม ในขณะที่พรรคประชาชนอาจได้รับความนิยมจากประชาชนจำนวนมาก แต่บางครั้งนักลงทุนอาจกังวลเรื่องเสถียรภาพทางการคลัง และทิศทางการใช้งบประมาณ ซึ่งอาจทำให้เกิดความระมัดระวังในการลงทุน
อย่างไรก็ตาม พรรคประชาชนก็มีจุดแข็งด้านความเชื่อมั่นจากประชาชนฐานกว้าง ซึ่งช่วยด้านเสถียรภาพทางสังคม ลดความตึงเครียด และทำให้สังคมมีพลังการบริโภค ดังนั้น ความเชื่อมั่นจึงมีสองมิติ คือความเชื่อมั่นของตลาด และความเชื่อมั่นของประชาชน ซึ่งทั้งสองฝ่ายมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจทั้งคู่ เมื่อเห็นครบทั้งตลาดและประชาชนแล้ว เราจะไปสู่บทสุดท้ายก่อนสรุป คือภาพรวมการเปรียบเทียบเชิงหลักการ ภาพรวมการเปรียบเทียบและบทวิเคราะห์เชิงกลาง พรรคเศรษฐกิจ โดดเด่นด้านการเติบโต ศักยภาพการแข่งขัน การลงทุน และความเชื่อมั่นจากภาคธุรกิจ เหมาะกับการผลักดันเศรษฐกิจเชิงโครงสร้างและระยะยาว พรรคประชาชน โดดเด่นด้านคุณภาพชีวิต การกระจายรายได้ การช่วยเหลือประชาชนฐานราก และการดูแลความเป็นอยู่ในชีวิตจริง เหมาะกับการทำให้เศรษฐกิจรู้สึกดีขึ้นในระดับประชาชน ดังนั้นคำตอบจึงไม่ได้ตายตัวว่าใครดีกว่า แต่ขึ้นกับโจทย์ของประเทศในช่วงเวลานั้นว่า ต้องการเร่งการเติบโตเชิงระบบ หรือต้องการเร่งการยกระดับชีวิตประชาชนก่อน ในตอนท้ายนี้ สิ่งสำคัญไม่ใช่เพียงว่าพรรคไหนดีกว่า แต่คือการเข้าใจว่านโยบายเศรษฐกิจที่ดี ต้องมีสมดุลระหว่างการสร้างความแข็งแรงทางเศรษฐกิจ กับการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชน เพราะเศรษฐกิจที่ดีจริง ๆ คือเศรษฐกิจที่เติบโต แข่งขันได้ และประชาชนส่วนใหญ่ได้รับประโยชน์
ขอฝากผู้ชมช่อง Ruay Mai Yak ทุกคนไว้ว่า ไม่ว่าพรรคไหนจะได้บริหาร สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจระบบเศรษฐกิจ รู้เท่าทันนโยบาย และวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล เพื่อให้การตัดสินใจของเรามีพื้นฐานจากความรู้ ไม่ใช่แค่ความรู้สึก และพบกันในคลิปต่อไปของช่อง Ruay Mai Yak ที่จะพาคุณเข้าใจเศรษฐกิจ การเงิน และระบบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและความมั่งคั่งของคุณ ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมกดติดตามครับ